ไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวดิ แตก เดี๋ยวขึ้นไปดิ แต่ตอนนั้นไม่เข้าเซฟแล้วมั้ง
อยู่ห้องฟรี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 
อย่าเก็บของอ่ะอย่าวิ่งเข้าเซฟไปเก็บของอ่ะ เออมันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ใครเอาของกูไป
มันขึ้นมาแล้ว
เอากูหลุด เอากูหลุด ข้างล่างไปดูให้หน่อย
มันเก็บไปแล้วแตกด้วยพี่อ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรเซตกูอยู่ที่ใครไม่รู้ขอด้วย
เซตอะไรพี่ผมจะแตกกันเนี่ยผมวิ่งเข้าเซฟก่อนเลย เฮ้ยสวย
ไม่ ยิงแตกข้างล่าง
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย